มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี และฟีฟ่าเรานั้นเนี่ยก็ลดราคาเหลือ สองพันแปดร้อย สำหรับแพ็คแพงสุด แพ็คอื่นก็ลดเช่นกันนะทุกคนอย่าลืมนะครับ OverTopup นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนจดทะเบียนบริษัทชัดเจน ติดต่อไปด้านลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วก็ถ้าแจ้งว่ามาจากผมเนี่ยเดี๋ยวเขาลดให้ลองทักเพจไปได้เลยนะครับ
และสำหรับชาว PlayStation หรือ พี ซี ที่ต้องการ FIFA Coin เพียวๆนะครับ ก็สามารถโดยที่เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ FIFA Coin เองก็ได้นะครับกรอกโค้ดก็อยู่ทางขวานะครับ เวลาเราซื้อนะครับ เข้าไปดู FIFA Coin กดไปทางว่าเออจะซื้อ coin เท่าไหร่ ทางขวามีโค้ดให้กรอกอยู่ตามนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างกดได้เลยนะครับ จัดไป
อ่าเรามาถึงร้านอุปกรณ์กันบ้าง นี่คือฉลามช็อปร้านที่เปิดมากว่า สิบ ปี ขายทั้งอุปกรณ์ พี สี่ พี ห้า Xbox สามหกศูนย์ Xbox One จะเล่น พี ซี เล่น PlayStation ถ้าหากว่าจอยพัง จอยเสีย หรืออยากได้อุปกรณ์เสริม ติดต่อไปเลยครับ ฉลามช็อปนะครับ ทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาเปิด แปดสิบหก บวก Team of the Week ให้ทุกคนได้ดูกันใน YouTube นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เรทก็ไม่รู้นะครับ ผมเปิดของผมไปแล้วในคลิปก่อน เรามาดูอันนี้กันนะครับ ประเดิมกันไป เริ่มจาก ไอ ดี นี้จาก พี ซี ก่อน ทีมชาติเป็นอิตาลี กองหน้าแบบนี้เป็นทางฝั่งมอยส์คีนนะครับ มอยเซ่คีน โอ้แม่ ถ้าเป็นผมผมอยากอยู่กันโชคผมอยากได้แบบไอโอเฮอร์นันเดสมากกว่านะครับ เหมือนผมจะได้ตัวหลีกกันโชคบ่อยนะแต่ว่าไป คนต่อไปนะครับ แปดสิบหก บวกเหมือนเดิม อันนี้มาทางฝั่ง PlayStation ห้า บ้าง เขาแชร์มาครั้งแรกไม่รู้เรทเป็นยังไง ขอดูทีมชาติก่อนเลยอย่างแรกแล้วเป็นอังกฤษเหรอ โอ้ย คีแรนทิปเปีย ถ้าอังกฤษเนี่ย โห ถ้าอังกฤษผมต้องเชียร์เป็นโตโมรินะ การ์ดดำใช่ไหม ต้องเป็น ซี บี ถ้าเป็นแบ็คแล้วก็ โอ้โห ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันใช้จริงยากทิปเปีย เอาละ มาเปิดต่อนะ มันทั้งฝั่ง PlayStation ต่อ นะครับ แปดหกบวก เอาละทีมชาติจ้องดีๆ อังกฤษขอเป็น ซี บี โอ้โห ขยันมาแท้นะครับ คีแรนทิปเปีย เอา ซี บี มาสิ เอ โอ้โห อ่ะ ขอดูหน่อยสินะครับ กลับมาทางฝั่ง พี ซี ทีมเมอร์วีค แปดสิบหก บวกนะครับ ทีมชาติ นั่นไง โอ้โห ธงชาติคือ มันจบในธงชาติละ เรา แต่ไม่เป็นไรทุกคน คือ ไอ ดี เนี่ย เขามีซองพามให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ผมจะรีบเก็บเซโก้ให้ไวนะครับ เรียกว่าแตกแน่นอน แต่ผมจะมาเปิดซองพามเกมมิ่งให้ดู ซึ่งสมัคร Twitch แล้วก็จะมาเปิดซองนี้ได้ ฟีฟ่ามันจะ collab กับ Twitch นะครับ ซึ่งซองนี้จะได้ทั้งนักเตะ เจ็ด rare มี สอง player pick ที่ rate แปดสิบเอ็ด บวกด้วย แล้วก็นักเตะ เอ่อ แล้วก็พวกของใช้สอย สิบสอง อัน รวมถึงฮาแลนด์ตัวยืมนะครับ อ่ะ แต่ว่าเปิดเสร็จมันจะมี World Cup ให้ด้วย แต่ว่าผมก็จะให้น้องเขาไปรับเองนะครับ นี่มาเปิดให้ดูก่อน ไม่ walk นะครับ ไม่ walk แต่เดี๋ยวเราไฮไลท์น่าจะไปอยู่ที่ Player Pick อันนี้ได้ฮาแลนด์ตัวยืมมา แต่ Player Pick เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่ เป็น Player Pick สี่ใบ แปดสิบเอ็ด บวก ให้เลือกนะครับ มาดูใบแรกกัน ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ แปดสิบสี่ ดีสุดเป็นเดียบี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ซองที่สองนะครับ ของน้องมอส ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ โอ้โห เลือกลีกอิตาลีก่อนแม่การ์ดสีสีไม่มาให้เห็นเลยนะครับ ซึ่งข้างหลังก็ซองมันเป็น untrade นะทุกคน ข้างหลังก็มีแรมเดลซ้ำโอเคได้ฮันเตอร์ชาโดไปนะครับ ลุยกันต่อกับทาง PlayStation น้องเฟรมนะครับ มาดูเลยครับ ทีมชาติจ้องให้ดี โอ้ย แย่มาก อ่ะ ต่อกันครับ แปดสิบหก บวก เรายังไม่เปิด แปดสิบ บวกนะครับ ตอนนี้เรานั่งซัด แปดสิบหก บวกกันก่อน เดี๋ยวได้เห็นคลิป แปดสิบ บวกอีกอันอีกทีนะครับ ป่ะ เพราะว่าเป็นซองที่ทำง่ายขายคล่อง มาดูวันนี้กันก่อนกับทีมชาติอะไร อู้ โอ้โถเอ้ย เป็นตากัวผมนึกว่าวาลเวอร์เด้นะครับ แต่เป็นตากัวก็ยังโอเคนะครับ ยังได้ใช้งานน่าจะใช้อะ แต่คือผมไม่แน่ใจ stat ของมัน ผมขอเข้าไปดูอีกรอบ แต่ใจผมเลยอยากได้ เอ่อ วาลเวอร์เด้มากกว่า คือ work rate เนี่ยมันเหมือนยาย่าแหละ แต่วิ่งช้ากว่านะครับ แล้วก็พลังยิงอะไรก็สู้ยาย่าไม่ได้ แต่พลังเกมรับดีกว่ายาย่านะ อึดเท่าๆกัน ถ้าจะ ถ้าจะใช้ untrade ไปใช้ใช้ได้ แต่คือราคาเนี่ยก็อาจจะไม่แพงแล้วนะครับ ไม่แพงแล้ว ฝั่ง PlayStation ต่อนะครับ อันนี้ คุณอินดี้ แปดสิบหก บวก ทีมชาติฮอลแลนด์ ซี บี เดอะไวนะครับผมจะตื่นเต้นฮอลแลนด์ทำไมเนี่ยฮอลแลนด์ผมต้องลุ้นตัวอะไรนะครับ นึกไม่ออกแต่ผมตกใจผมเห็น ซี บี ฮอลแลนด์ผมคือผมค่อนข้างคลั่งไคล้ฟันไดมาก แต่เป็นเดอะไวนี่ไม่ใช่ละคนละแบบนะครับ น้องนฤดล พี ซี เนี่ย เพย์ สี่ ตอนนี้เรทเน่าพอกันเลยครับ ขอดีๆหน่อยไม่มีตัวดีมาเลยสเปนเหรอเปดี้อ่าเปดี้เหรอเปดี้ก็ก็เป็นสไตล์เท่ดีแบบครองบอลดี บอกแล้วว่าเปดี้ก็คือเหมือนเหมือนร่างร่างพัฒนาอินเนสตากำลังโตขึ้นมานะครับ ผมว่าถ้าเปดี้ติด Team of the Season เนี่ย ก็คือน่าจะแจ่ม ตอนนี้ก็อาจจะแบบราคาถูกหน่อยนะแต่ว่าถ้าติด Team of the Season แบบไม่ธรรมดาแน่นอน เอาละกลับมาทางฝั่ง PlayStation ห้า อันนี้น้องไอซ์นะครับ ไป แปดหกบวก ดูทีมชาติให้ดีผมต้องการอะไรปังๆหน่อย ทีมชาติเอ้ยฮาแลนด์อุ้ย โอ้โห อา อุ้ยผมนึกว่าฮาแลนด์แล้ว เพราะว่ามันไม่มีโซลอดถูกป่ะ มันเป็นแปดหกบวก มันไม่มีโซลอด แล้วโอเดกาดโอ้โห ไม่ใช่ฮาแลนด์ โอ้ย โดนหลอกนะครับ โอ้ร้อนเลย <laughs> อ่ามาคุณทรงศักดิ์กลับมาทางฝั่ง พี ซี นะครับ อันนี้เขาก็มาเปิดครั้งแรกเหมือนกัน ขอดูหน่อยซิ ทีมชาติ อังกฤษขอ ซี บี โอ้ย มี ซี เอ็ม ด้วยเหรอ โอ้โห จูดเบลลิงแฮม ทุกคนผมได้ครบหมดแล้ว จะเป็นปีก จะเป็น ซี เอ็ม จะเป็น อาร์ บี นะครับ ผมขาดอย่างเดียว ซี บี ทำไมไม่มา ลืมจูดไปว่ามัน แปดหก นะครับ โอ้แต่จูดตอนนี้ในทีมชาติน่าจะเนื้อหอมมาก เพิ่งโขกตุงไปด้วยนะในบอลโลกแม่ แต่ในเกมยังไม่อยากได้นะดิ มันถูกนะครับ อ่ะ อันนี้เพย์สี่บ้าง เอ้ย เราไม่ค่อยได้เปิดของเพย์สี่เลย นี่ของเพย์สี่นะ เรทเพย์สี่ดีกว่าเพย์ห้าเปล่ามาดูครับ อังกฤษอีกแล้ว ซี บี ยัง เอ้ย มีแคมด้วยเหรอ โอ้โห ผมนึกว่าครบแล้ว ชักอีก ปีกขวาเมดิสัน ซี เอ็ม จูดเบลลิงแฮม อ่า แบ็คขวา คีแลนทิปเปีย มีเมสันเมาส์อีก นี่กว่าจะมาถึงโตโมรินี่ล่อผมไปหลายตำแหน่งแล้วเนี่ย ผมว่าคนต่อไปต้องยังไงก็ต้องเป็นโตโมริแล้วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ แปดหก อังกฤษนี่หนึ่ง สี่ห้าคนน่ะ โตโมริต้องมาได้แล้วนะครับ กลับมา พี ซี นะครับ แปดหกบวก เปิดเข้าไปผมไม่เอาอังกฤษแล้วก็ได้ป่ะ นะครับ ให้ผมมาจนผมเอียนละ อิตาลี เอส ที เอาไม่ใช่มอยคีนนะครับ เป็นอิโมบิเล่ก็ยัง rate เพิ่มมาหนึ่ง นะ เออ เอาจริงมันดู stat เหมือนมันใช้ได้นะ แต่คนก็ไม่เอากันนะครับสำหรับอิโมบิเล่ แต่ผมดู stat แล้วเหมือนว่าจะใช้ได้ แล้วมันมาตั้งแต่ต้นภาคไงใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็อาจจะแบบมีตัวเลือกกองหน้าเยอะแล้วนะครับ ลุยต่อเลยครับ อย่าไปท้อ แปดออกบวก โอมี่ ทีมชาติ เฮ้ย มาแปลกมาอาเจน เลาตาโรมาติเนส ผมได้ทีมชาติอังกฤษครบทุกตำแหน่งแล้ว ผมได้อินเตอร์มิลานครบทุกตำแหน่งแล้ว ตอนนี้นะครับ และเลาตาโรมาแล้วนะครับ กลัวไม่ครบ ในเกมมันหล่ออยู่นะน่ะ ดูดิ มันไม่ได้ผมหัวเกรียนในรูปนะ ในเกมแบบ มีเขาด้วย ดูดิ เฮ้ย หรือมันเป็นแค่เงานะครับ โห ยังหล่อเลยดูดิ หน้าตามันหล่อเอาเรื่องนะเนี่ย เลาตาโร แปดหกบวก พี ซี นะครับ น้องต้า ทีมชาติ เยอรมัน ผู้รักษาประตูนะครับ อือหือ ผมได้บาเรล่า ผมไม่ได้เอาลง ก็ค่าเท่ากับน้องต้า แปดเจ็ด ถ้าไม่เอาลงก็ค่าเท่ากัน อย่าไปคิดมาก ตัวย่อย ตัวย่อยนะครับ ตัวย่อย แปดสิบหกบวก พี ห้า นี่ มา พี ห้า หมดแล้วนะครับ การ์ดดำ เยอรมันเหรอ อ้าว โถ นึกว่าใครฮาร์เวิร์ดได้ฮอฟแมน แต่คือใครฮาร์เวิร์ดเขาก็ไม่ใช้อยู่ดีอ่ะ ผมรู้ เพราะมันมีตัวลูเบเกอร์แล้วนะครับ แม้ว่าจะเป็น ไอ ดี แฟนเชลซีก็ตาม มา เปิด พี ซี กันต่อนะน้องธนัทนะครับ น้องเฟิร์ส ผมขอร้องละ เย ผมได้เห็นอะไรบ้างเหอะ เอาละ วาลเวอร์เด้มาจนได้ มีคนถามผมในไลฟ์นะ ว่าพี่มันมีวาลเวอร์เด้หรือเปล่า อ่า เฟเดริโก วาลเวอร์เด้ เผื่อจะเอาไปใช้แบบปีกสลับไปกลางในเกมอะไรแบบนี้ แน่นอนว่าราคาเขาก็ตกลง เฮ้ย สองแสน ผมนึกว่ามันถูกแล้ว แต่ พี ซี ยังเกิน สองแสนอยู่เหรอ ไอ้ยา โอ้ ราคาดี นี่ โอ้โห ราคาแจ่มอยู่เลยนี่นะครับ แสดงว่ายังนิยมอยู่นะ โอเค ได้วอลเวอร์เด้สักทีนะครับ PlayStation ห้า เหมือนกันทุกคน มา พี่ออฟ พี่ออฟ ขอร้อง ฝรั่งเศส ฮอลแลนด์ เอ้า แต่เป็นเดลิทนะครับ ยังดีกว่า เอ่อ เดอไว นี่เราเปิดได้ตัวแปดหกแบบหลากหลายมากนะครับ แต่ผมอยากเห็นตัวแพง มาต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นทางฝั่ง พี ซี คุณอาร์มนะครับ เพราะทำทั้งสอง ไอ ดี ซะด้วย ดูนะครับ มา ต้องทีมชาติให้ดี อังกฤษขอ ซี บี ไม่ใช่ เป็นแมดดิสัน ไม่ทิปเปียก็แมดดิสัน ขอโตโบลีนี่เลทแปดหกเหมือนกัน อี เอ เอา ซี บี มา โอ้เอาละครับ สำหรับชาว YouTube นี่ก็เป็น เอ่อ แปดสิบหก บวกซองสุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่าจะชอบนะครับ ผมก็ตัดมาให้ อันนี้จากน้องโน้ต พี ซี นะ ก็โชคดีนะครับ วันนี้เปิดไปเยอะจริงๆ แต่ว่าส่งท้ายจะตัวเจ๋งหรือเปล่า อังกฤษอีกแล้ว ซี บี โอ้โห โอ้ ผมเอา มันมาจนได้ มันมาจนได้ครับ มันมาจนได้ กลัวผม mission ไม่ complete เหรอ นะครับ กลัวแบบว่าเปิดได้ตำแหน่งอื่นจน เอ่อ แม่ ตอนนี้ พี ซี ราคาเท่าไหร่ฮะ โตโมริ อืม สามแสนหวานๆนะครับ สามแสนหวานๆ โอ้โห ปิดคลิปสวยจริงๆนะครับ ในที่สุด โตโมริมาแล้วนะครับ ชาว YouTube เจอกันคลิปหน้า